เปิดให้ดังเปิดให้ปัง
เปิดให้ดังเปิดให้ปังเปิดคัมภีร์ม
เปิดคัมภีร์มูสวัสดีค่ะ
ูสวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดสว่างศรีสำราญนะคะ อยู่ที่บ้านโนนสาวเอค่ะตำบลสร้างคอมนะคะอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี วันนี้เรามาวันนี้ทำไม วันนี้วัดนี้มีพิธีกวนข้าวทิพย์ค่ะ
เท นะสังเขตันตัมพนามะเส
แล้วกวนข้าวทิพย์คืออะไรอ่ะเจ๊
นั่นน่ะสิ ใครจะให้คำตอบกับเราได้
งั้นเราไปหาไหม
คำตอบอาจารย์ชนนท์
อ๋อโอเคไป
โอเค นะคะสวัสดีค่ะนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
อาจารย์ชนนท์บุรีนะคะ อาจารย์เป็นข้าราชการบำนาญนะคะ ของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ปัจจุบันเป็นผู้รู้ นะคะ จะเล่าเรื่องพุทธประวัติให้เราฟัง
ปฐมเหตุก็คือนางสุชาดาซึ่งเป็นธิดาของเศรษฐีนะ เมื่อนางโตเป็นสาวเนี่ยนางก็ได้ไปบนบานศาลกล่าวเทพเจ้าเอาไว้ว่าเมื่อมีครอบครัวขอให้ได้สามีที่มีรูปงามมีศีลเสมอกันนะและมีสมบัติพัสถานเท่าเทียมกัน แล้วก็ถ้าได้ บุตรขอให้เป็นบุตรชายเป็นคนแรกซึ่งนางก็ได้สมปรารถนาทุกอย่างครั้นแล้วก่อนวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6นางก็ จะแก้บนละ พูดภาษาชาวบ้านเราง่ายๆก็คือแก้บน ก็เตรียมสั่ง นะข้าทาสบริวารช่วยกันนะเลี้ยงวัวจาก1,000ก็หดเหลือ500 500เหลือ250หดจนเหลือ8ตัวแล้วรีดนมวัวนั้นเอามาหุง เป็นข้าวมธุปายาสหรือข้าวทิพย์ นะเสร็จแล้วก็ให้สาวใช้รีบไปดูเลย ว่า มีเทพเทวาอยู่ตรงไหนนางสาวใช้ก็วิ่งไปดูที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์พบ พระพุทธองค์ นะซึ่งท่านได้ทรงฌานแล้วว่า รุ่งเช้ารุ่งขึ้นจะมี ผู้นำเอาอาหารมาถวาย ท่านก็ นั่งอยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แล้ว นางสาวใช้พอไปเห็นครับก็ดีใจเพราะว่าพุทธองค์ท่านนั่ง แล้ว เกิดแสงฉัพพรรณรังสีนี่สว่างไสวแบบก็ ยินดีมากเลยใช่ไหม ก็รีบวิ่งเลยไปบอกแม่นางสุชาดา บอกว่าได้พบแล้วพบเทวาแล้ว ก็รีบทำอาหารรีบปรุงกันพอเสร็จรุ่งขึ้นก็นำเอาข้าวมธุปายาสที่หุงเสร็จนั้นจำนวน49ก้อนไปถวาย นะพุทธองค์พระพุทธองค์เมื่อทรงรับข้าวมธุปายาสฉันเสร็จแล้ว ท่านก็ ไปนะล้างบาตรที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาซึ่งทางวัดเราก็ได้จำลองนะแม่น้ำเนรัญชลาอยู่ด้านหลังนี้แล้วเห็นไหมใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเมื่อเอาบาตรนั้นไปล้างก็ได้อธิษฐาน ว่าถ้าหากมาแม้พระองค์ทรง นะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ขอให้บาตรนี้ลอยทวนน้ำไป นะซึ่งปกติมันจะต้องไหลตามน้ำใช่ไหมแต่นี้เกิดนะอัศจรรย์บาตรลอยทวนแล้วก็จมลงยัง บาดาลนาคพิภพคือเมื่อพระพุทธองค์ทรงอธิษฐานเสร็จแล้วบาตรนั้นก็ลงไปอยู่นะบาดาลนะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว 80,000 โลกธาตุ นะท้าวสักกะเทวราชก็ตกใจเอ๊ะ ทำไมวันนี้พระแท่น มันไม่เหมือนเดิม ก็ ทอดส่องดูมาอ๋อจะมี ผู้มีบุญญาธิการมาจุดมาสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธเจ้า นั้นเสร็จท่านก็เดินกลับมาระหว่างทางเดินกลับมาก็พบโสธิยะพราหมณ์ ได้ถวายยาคาหรือยากุสะจำนวน8กำเห็นไหมเวลาพระพรมน้ำมนต์ใช้อะไรพรม นี่คือความเป็นมาเพราะว่าหญ้าคาถือเป็นหญ้าที่เป็นมงคลพุทธองค์ก็เอามาปูลาด ที่แท่นวัชระอาสน์ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เสร็จแล้วก็ประทับนั่ง แล้วก็ได้กล่าวอภิสวาจาบอกว่าถ้าหากมาดแม้นเลือดเนื้อภายในกายเหือดแห้งฉันใดยังไม่ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณจะมิลุกจากแท่นนั้นเป็นอันขาด นะซึ่งเป็นเหตุที่ว่าเวลาเรามีงานพิธีมงคลต่างๆเราก็ต้องใช้ยาคามาพรม ก็จะอย่าง
เท นะสังเทตันตัมปนามะเส
ศรีสำราญเนี่ยทำไมถึงเลือกปาง พระแม่สุชาดาถวายข้าวมัทุรยาตมา
อ๋อไอประวัติตรงนี้ใช่ไหมเนื่องจากมีผู้มีบุญคนได้เกิดนิมิตไปว่านะแล้วก็ สถานที่จะเอาไปลงนั้นไม่มีเลยไม่มีใครรับที่ยังก็ได้วัดเนี้ย มีความต้องการเพราะว่าการที่เราจะได้จัดสร้าง นะพระพุทธรูปปาง นางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาสเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นเราจะเห็นปางสมาธิ
7 สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับอื่นๆ 1
ปางมารวิชัยหรือปางพุทธองค์แต่ปางนี้ไม่มีเจ้าชายสิทธัตถะนะสองพระนางพิมพายโสธราสามพระอานนท์พุทธอนุชาสี่นายชนะ
ค่ะ ค่ะ
นะห้าม้ากันทกะ
ค่ะ
นะจำได้ไหมม้ากันทกะที่พุทธองค์นะเสด็จตอนที่ยังเป็นเจ้าชายขี่ออกจากพระนคร
จากวัง
พร้อมนายชนะสารถีนะ
ค่ะ
แล้วก็ ขุมทรัพย์ทั้งสี่มุมเมือง และอีกสิ่งหนึ่งก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์พระอานนท์เคยทูลถามพุทธองค์ว่า เมื่อพระพุทธองค์เสด็จดับไปแล้วจะให้อะไรเป็นตัวแทนก็บอกว่าใครจะได้มากราบสักการะนึกถึงพุทธองค์ล่ะก็บอกต้นพระศรีมหาโพธิ์เพราะฉะนั้นการที่เราได้มากราบไหว้สักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์เท่ากับเราได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วต้นโพก็เป็นต้นโพที่มีชีวิตนะเป็นต้นไม้แต่ที่วัดสว่างศรีสำราญ ได้มีผู้มีบุญ นะได้นิมิตทำขึ้นมาเป็นเพื่อให้มันคงอยู่ซึ่งความจริงแล้วต้นโพเนี่ย นะถ้าเป็นต้นไม้ธรรมดา ก็เราก็เห็นกันทั่วไปแต่วันนี้ที่นี่จะมีทั้งเงินทองนาคเห็นไหม เป็นต้นโพและต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ย ปัจจุบันนี้ที่ พุทธคยาเป็นต้นที่4แล้ว ต้นที่1ก็คือต้นที่พระพุทธองค์ทรงประทับนั่ง หลังจากนั้นประมาณ 200-300 ปีสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชพระมหากษัตริย์อินเดียผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งมีความนับถือพระพุทธศาสนาเป็นอันมาก ท่านหลังจาก เข้ามาหันใช้ธรรมะ จากพุทธองค์แล้วก็เลิกลบลาฆ่าฟันเพราะขยายดินแดนจนกว้างใหญ่ไพศาลมากแล้วเป็นมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ก็ฝักใฝ่ในธรรมะ พอเสร็จราชกิจก็จะมาที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์จนนาง มเหสีอันดับ4อิจฉาดูสินะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปอิจฉาใครนะครับ ไม่ดีนะ สั่งให้ข้าทาสเอาน้ำร้อนมั่งเอาไปลาดโคนพระศรีมหาโพธิ์ จนในที่สุดต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นตาย ทำความโศกเศร้าเสียใจให้กับพระเจ้าอโศกแต่นั้นมาก ก็เลย บอกให้ พระมหาดเล็กไปเอาน้ำนมโคจำนวน100ถังมาลดลาดแล้วก็ก้มอธิษฐาน ว่าถ้ามีบุญญาธิการขอให้ต้นโพนั้นได้งอกขึ้นมา แล้วก็ได้เกิดเหตุอัศจรรย์หน่อโพก็ได้งอกขึ้นมาเป็นหน่อที่2พระเจ้าอโศกจึงให้สร้างรั้ว ถ้าใครที่เคยไปพุทธคยา มีใครเคยไปมั้งครับ เราจะเห็นตอนนี้จะมีรั้วกำแพงกั้นเอาไว้
รั้วเดิมเลยเหรอ
ก็รั้วเดิมเคยมีรั้วเดิมแต่ตอนนี้เขาก็บูรณะใหม่แต่นะคือก็นั่นเอาไว้จนล่วงเลยมาอีกระยะหนึ่งกษัตริย์ฮินดู ได้ยกทัพมาตี มาลุกลาน ก็เลยมาขุดรากถอนโคนต้นโพอีกแล้ว ในที่สุดนะต้นโพต้นที่สองก็ตายลง เจ้าเมืองรีบมาในที่สุดไอ้กษัตริย์องค์ที่สั่งให้มาทำลาย ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นก็อาเจียนเป็นเลือดตายภายใน7 วัน กษัตริย์ องค์นี้ก็เลยทำเหมือนพระเจ้าอโศกเอาน้ำนมโคมาอีกเช่นเดียวกันแล้วก็อธิษฐานเช่นเดียวกันให้ต้นโพนั้นงอกขึ้น ก็ได้งอกขึ้นมาอยู่ก็เลยเป็นหน่อที่3ก็อยู่เรื่อยมาอีกหลายร้อยปีจนสมัยอเล็กซานเดอร์ นะ กษัตริย์กรีกได้มารุกรานเสร็จแล้ว นักวิชาการอะไรคันนิงแฮมได้มาสำรวจ สถานที่ตรัสรู้ของพุทธเจ้า ก็ได้มาพบ ต้นพระศรีมหาโพธิ์งอกขึ้นมาก็ดูแล เพราะว่าตอนที่มานั้นต้นโพนั้นแบบ โดนชาวบ้านตัดเอาไปทำฟืนทำอะไรหมดก็ ในที่สุดตายก็ในที่ตอนหลังก็มาดูเอ้ยมีหน่อแตกขึ้นมาก็เลยย้ายหน่อไปปลูกทางด้านเหนือ จากที่เดิมมาประมาณ50 เมตรและแล้วก็ได้เกิดงอกอีกหน่อหนึ่งเป็น2หน่อ นะตอนนี้ก็ยังอยู่เพราะฉะนั้น ที่เราไปกราบกันที่อินเดียนั้นคือ หน่อที่ 4แล้วนะและ
ที่สี่
เวลา ชาวไทยไปสมัยก่อนนี้พระมหากษัตริย์ต่างๆไปเขาก็จะได้รับหน่อมาก็มาแผ่ขยายโดยเฉพาะในสมัยพระเจ้า นะอโศกก็ได้ส่งสมณทูตมาอย่างมาทางดินแดนสุวรรณภูมิเราก็คือพระโสณเถระกับพระอุตตรเถระนะที่มาเมืองทวาราวดีนครปฐมก็ได้นำเอาต้นพระศรีมหาโพธิ์เอาพระบรมสารีริกธาตุมา เพราะฉะนั้นนี่คือปฐมเหตุในการที่เราต้องมาสร้างพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งการที่สร้างเป็นลักษณะเป็นโลหะอย่างนี้ก็ จัดว่าเป็น อุเทสิกะเจดีย์คือเป็นเจดีย์อีกประเภทหนึ่งนะมันเพราะว่าเจดีย์เนี่ยก็คือสิ่งเคารพบูชานั้นมันมีหลายประเภทอย่างเช่นธาตุเจดีย์ก็คือบรรจุพระบรมสารีริกธาตุบริโภคเจดีย์ก็คือสิ่งที่เป็นเครื่องใช้ไม้สอยของพุทธองค์อย่างเช่นบาตรจีวรอะไรอย่างนี้เป็นต้นธรรมะเจดีย์ก็เป็นที่บรรจุพระธรรมคำสอนและอุเทสิกะเจดีย์ก็คือเพื่อพระพุทธรูปต่างๆซึ่งอันนี้มาภายหลังเพราะในสมัยเกาะพุทธองค์นั้นพุทธรูปยังไม่มี
อืม
พุทธรูปเริ่มมามีก็เมื่อตอนกษัตริย์กรีกเข้ามาแล้วศิลปะเราจะสังเกตดูพระพุทธรูปในช่วงนั้นพระพักตร์ ลักษณะจะเหมือนกรีก
อืม มีคำถามค่ะ
ครับเชิญครับ
ในเมื่อที่อาจารย์บอกว่า ต้นศรีมหาโพธิ์เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าทีเนี้ย ถ้าเอกอยากเอาพระพุทธเจ้าไปไว้ที่บ้านตัวเองบ้างเอาไว้ไหว้เองอะไรประมาณเนี้ยค่ะอาจารย์แนะนำไหมคะเห็นเขาว่าไม่แนะนำให้เอาต้นโพไปปลูกในบ้าน
อ๋อถ้าต้นโพปลูกในบ้านถ้าบ้านเอมีเนื้อที่เป็น เยอะๆเนี่ยปลูกได้ทีนี้เพราะต้นโพนี้แบบ
เหรอคะ
เป็นต้นไม้ที่ขนาดใหญ่ไม่งั้นมันจะชอนชัยมันจะทำลายบ้านเราพังซะก่อน
อ๋อเหตุผลไม่มีอะไรนะคะปลูกได้
คือความจริง ปลูกได้ต้นไม้ทุกชนิดปลูกไปเถอะช่วยกันปลูกไว้มันจะได้เพิ่มความร่มรื่นเห็นไหมเขาบอกร่มโพร่มไทร
อ๋อปลูกได้ปลูกได้ปลูกได้ ร่มใจใช่
นะเพราะฉะนั้นปลูกได้แต่ ไม่จำเป็นแต่ขอให้มีพื้นที่ไม่ใช่แต่มันไม่มาปลูกชิดบ้านเรา
แต่ปลูกมันก็มันทำให้เราเฮงขึ้นใช่ไหมคะ
ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่เฮงหรอกค่ะ
นึกว่าต้นพูจะเสริมเฮงไง
ไม่
อ๋อไม่
มันอยู่ที่เราถ้าเราอยากรวยเราก็ต้องใช้ธรรมะของพระพุทธองค์ที่ว่า นะทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์อุอากาสะเคยได้ยินไหม
แต่ไม่ได้มีความแต่ไม่ได้ ได้ยินค่ะอุอากาสะ
หัวใจเศรษฐี
อุอากาสะอด
อ่ะเนี่ย มาอุอากาสะแต่
โอ้ นะโมนะมะโกสถังสัจคุ
อย่าไปมานั่งท่องว่าอุอากาสะอุอากาสะแล้วคุณจะรวยมันไม่ใช่เป็นเศรษฐีคุณต้องทำอย่างเช่นอุก็คืออุทานสัมมทาถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรเราต้องรู้จักขยันหมั่นเพียรทำมาหากินมันถึงจะได้นี่เป็นอัน้แรกอารักขสัมปทาเมื่อหาแล้วต้องรู้จักรักษารู้จักเก็บไม่ใช่หามาได้100ใช้120เป็นไง
เป็นคาถาของหลวงพ่อทันใจนะคะ โอ เหมือนเช่นเมื่อวานนี้เราแจกเสื้อ80ได้ราคา20
นะ กะ นะอุอากะกะก็คือกัลยาณิมิตตา รู้จักคบคนดีคบคนมีศีลมีธรรมอย่าไปคบคนชั่วเขาถึงว่าคบคนพาลพาลพาไปหา
ผิด
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไป
หาคน
นั่นแหละอุอากะสะสะคืออะไรสะก็คือสมชีวิตตา
คืออะไรคะ
รู้จักเลี้ยงชีพให้เหมาะสมตามอัตภาพไม่ใช่ได้มา100ใช้120ใช้ฟุ่มเฟือยมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นเศรษฐีได้เพราะฉะนั้นนี่คือหัวใจเศรษฐีหรือที่เรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์คือประโยชน์ในปัจจุบัน มนุษย์นะมนุษย์
ค่ะ
มันมาจากคำว่ามนะบวกอุสยะแปลว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจสูง
อืม ค่ะ
เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แค่เพียงคน
อืม อ่า
นะเหมือนกับคนข้าวมันเหมือนกับวนวนวนอยู่งั้น
อ๋อค่ะ
ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมาโดยเฉพาะเกิดมาเป็นมนุษย์
ค่ะ
นับถือพุทธศาสนาได้พบพระพุทธศาสนาควรจะต้องกระทำดีเพราะว่ามนุษย์นั้นเขาก็ได้แบ่งออกเป็นถึง7จำพวก
อืม
หนึ่ง มนุษย์เนระยิโก นิระยะเนระยะก็คือนรกก็คือเป็น
อืม
สัตว์นรกในร่างของมนุษย์
อืม
สอง มนุษย์สเปโต นะรู้จักไหมสเปโต
รู้จักแต่สเปโต
ไม่ใช่จิกดำนะ มนุษย์สเปโตหมายว่าเป็นเปรตในร่างของมนุษย์
สงสัยจะเป็นพวกนี้
นะ เพราะว่าไอ้พวกนี้สังเกตเลยไอ้พวกชอบกินไอ้พวกนี้ไม่รู้จักอิ่มเพราะปากมันแหลม
อ๋อที่ไม่รู้จักอิ่มกินเยอะ
นะ มนุษย์ นะ เดรัจฉานโน เป็นเดรัจฉานในร่างมนุษย์เนี่ยข่าวไทยรัฐข่าวเดลินิวส์ออกว่าเดรัจฉานมันเยอะ
ที่ฆ่ากันทำร้ายกัน
ใช่นะนี่คือเป็นมนุษย์ฝ่ายต่ำจากนั้นก็เป็นมนุษย์
อื ม
โส
มนุษย์
หรือมนุษย์ภูโตสองอย่างนี้ตัวอันเดียว เคยไหมถ้าผู้ชายใครที่เคยบวชจะได้ยินเวลาเราไปนั่นอุปชาเคยถามมนุษย์โซซิ
ใช่มนุษย์สมศรี
โซสิใช่
คุณเป็นมนุษย์ใช่ไหม จะต้องตอบอามะ
อ๋อ
มาพันเต
พันเตแต่ถ้าตอบนัตถิปันเตหรือ
อ๋อ
no sir ไม่ต้องบวชเพราะคุณไม่ใช่มนุษย์
โน เดี๋ยวนะคะมีด้วยเหรอคะ
อันนี้
อันนี้นี่ไปงานบวชมันก็เยอะไม่เคยเห็นนะคะ
อ้าวนี่ภาษาฝรั่งให้หน่อยนะก็คือมนุษย์โสซิก็คุณจะต้องเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
นาคเอากล่าวถึงพญานาคให้
ค่ะ
นาคนี่เป็นสัตว์ เคยมีความนะปรารถนาที่จะมาได้ฟังธรรมพุทธเจ้าแปลงกายขึ้นมาบวช ก็พอเข้าที่นอนในโบสถ์ บนก็จะเสื่อมกลายเป็นกระโดดนาคทำให้พระเณรในวัดตกใจกลัว
อ๋อ
นะ ก็ไป บอกฟ้องพระพุทธเจ้าเลยเจ้าก็เรียกมาสอบสวนในที่สุดนาคตนนั้นก็ยอมว่าตนเป็นนาคไม่ใช่เป็นมนุษย์ พุทธองค์ก็บอก เดรัจฉานนั้นไม่สามารถบวชนาคได้ไม่บวชเป็นพระไม่ได้ ก็เลย
อืม
ฝากนามเอาไว้
อ่าก็เลย
นะ ที่เรียกว่านาคก่อนจะบวชเขาโบสถ์นะโกนหัวกันเป็นที่มาของคำว่านาค
ที่มา ค่ะ
แล้วก็ เกศพญานาคนั้นเขาก็มาจำลองทำเป็นถุงตะเคียวรู้จักถุงตะเคียวกันไหมเนี่ยสงสัยจะไม่รู้จักนะก็
ไม่รู้จัก
เกิดไม่ทันค่ะ
คือ ไอ้ที่หุ้มบาตรเห็นไหมที่เขาถักเป็นนั่นเขาจำลองเหมือนเกศพญานาค
อ๋อ
อ๋อ
เป็นถุงตะเคียว
โอ้แต่นี่เพิ่งมาฮิตเองนะคะ
นะ
ที่คล้ายๆตาข่ายอะไร
ก็คิดว่าเพิ่งมาฮิต
แต่ไม่ใช่หรอกค่ะอันนี้เขามันมีที่มาที่ไปนะ
โอ้แต่ก่อนเห็นแต่เป็นบาทสีดำพอเป็นสแตนเลสปุ๊บก็จะมีอันเนี้ยค่ะมานึกว่าทำเป็นแฟชั่น
นั่นแหละ เพราะพญานาคนั้น
นึกว่าเป็นแฟชั่น
ก็เลยต้องฝากชื่อว่านาคนาคก่อนจะบวชเอาไว้นะเพราะนี่คือมนุษย์
ค่ะ
ลำดับที่สี่เป็นมนุษย์ชั้นสูงเพราะฉะนั้น ก็ขอให้มีศีลมีธรรมมีศีลห้านี้ก็เรียกว่ามนุษย์โสแล้วหรือมนุษย์ภูโตจากนั้นก็เป็นเทวดาก็เรียกว่ามนุษย์เทโว
โอ้
อืม
คือเป็นเทวดาในร่างมนุษย์
อ๋อ อ๋อ
อยากเป็นไหม
เป็นค่ะ
อยากเป็นเดี๋ยวจะให้เป็น
โอ้โห
คนที่อยากเป็นเทวดาในร่างมนุษย์ได้นั้นขอให้มีคุณธรรมอยู่สองประการก็คือหนึ่งฮิริ ความละอายต่อบาปต่อสิ่งไม่ดีทั้งหลายสองมีโอตปะคือรู้จักความเกรงกลัวต่อบาปต่อชั่วทั้งหลาย
อืม
ถ้าใครสามารถทำได้อย่างนี้จักได้เป็นเทวดาในร่างมนุษย์
อืม
นะ
อืม
และมนุษย์ต่อไปมนุษย์ที่หก
ค่ะ
มนุษย์พรหมโนเป็นพรหมในร่างมนุษย์
อ่า
นะหมายความว่าคนที่จะเป็นพรหมนั้น
ต้องเป็นพระไหมคะ
ไม่จำเป็นพรหมนั้นก็คืออย่างเนี่ยนะคนนี้เป็นพรหม ทำไมจึงว่าเป็นพรหมพ่อแม่จัดว่าเป็นพรหมของบุตรเนื่องจากมีคุณธรรมที่เรียกว่าพรหมวิหารธรรมก็คือมีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขานะ แม่มีเมตตาต่อเราไหม
มี
มีกรุณาไหม ยินดีไหมได้โอ้ยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งวันนี้
โอ้ยินดีมากเลยค่ะสาธุค่ะ
มีอุ นะ และอุเบกขาคือระวางเฉยไม่ยินดียินร้ายนี่แหละเรียกว่าเป็นธรรมะของคนที่จะเป็นพรหม และประการสุดท้ายเป็นสุดยอดแห่งมนุษย์ เรียกว่ามนุษย์อรหัตโตก็คือเป็นอรหันต์ในร่างมนุษย์ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอรหันต์ไม่จำเป็นจะต้องไปบวชไปอะไร นะผู้หญิงก็เป็นได้ผู้ชายก็เป็นได้ขอให้นะปฏิบัตินะ เจริญกรรมฐาน นะวิปัสสนากรรมฐานให้รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งทั้งหลายอย่างที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้นะอริยสัจสี่นั่นแหละ
ได้ความรู้นะคะ แล้วก็ได้ความรู้ได้ความเมตตาจากท่านอาจารย์ชานนท์บุรีนะคะ อาจารย์ให้ความรู้กับเรา แล้วก็วันนี้จริงๆเป็น EP แรกของเรา แล้วก็จะบอกว่าจริงๆวันนี้จุดประสงค์ของวันนี้เลยคือ อยากให้ทุกคนได้รู้แล้วก็ได้ฟังแล้วก็ที่อาจารย์เล่านะคะว่าพระพุทธประวัติหรือว่าศาสนาเนี่ยไม่ได้น่าเบื่อน่าง่วงเหมือนที่ทุกคนเข้าใจเลย วันนี้ทุกคนฟังทุกคนไม่อยากให้จบนะคะ EP พี่ข้างหลังยกมือยังไม่อยากให้จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่อยากจบเหมือนกันนะคะ เราจะเปิดให้ทุกคนรู้นะคะ ว่าพุทธประวัติน่ารู้น่าศึกษาแล้วก็มีประโยชน์มากๆสำหรับเรานะคะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ชานนท์บุรีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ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 สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแล้ววันนี้นะคะ ช่วงเช้าค่ะที่เรา ตักบาตรนะคะตักบาตรเทโวโรหณะกันนะคะ ก็จะมีใส่ปัจจัยนะคะ ไปในบาตรเพื่อจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปนะคะมอบให้อาจารย์ไปมอบต่อ
อ่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
สาธุ
สาธุ
สาธุค่ะ
สาธุครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะ
ค่ะ
สำหรับยอดเงินที่พุทธศาสนิกชนท่านได้นะ ใส่บาตรเมื่อเช้าในช่วงตักบาตรเทโวโรหณะได้จำนวนยอดสุทธิ 6,860 บาทนะ 6,860 บาท 6860
6860 ค่ะอนุโมทนานะคะ
และในโอกาสนี้ก็จะขอมอบปัจจัยดังนี้ให้กับทางวัดสว่างศรีสำราญไว้เอาสำหรับในการทำนุบำรุงศาสนสถานต่างๆภายในวัดขอให้ นะ เอาไปใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ออกมอบให้ท่านผู้ใหญ่บ้านเลยครับ
อนุโมทนา
สาธุค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ มีทางวัดกระซิบมาค่ะ กระซิบมานะคะ บอกบุญค่ะ บอกบุญทุกคนนะคะ ว่าต้นศรีมหาโพธิ์ที่ทำจากสแตนเลสนี่นะคะ ที่จะคงอยู่กับวัดนี้แล้วก็คงอยู่กับพุทธศาสนาสืบไปแล้วก็นานนะคะ ตัดไม่ได้นี่นะคะ อันนี้ยังขาดอีกนะคะ ยังขาดอีกทั้งหมด 84,000 ใบนะคะ ยังขาดอยู่อีกไม่มากแล้วค่ะนะคะ ถ้ามาก็ขอทุกคนถ้าเดินผ่านมาทางอุดรธานีนะคะ แนะนำวัดนี้ค่ะทำจริงค่ะ วัดทำจริงนะคะ แล้วก็บำรุงพระพุทธศาสนาจริง ๆ ค่ะ ขอเชิญนะคะ วัดสว่างศรีสำราญค่ะ บ้านโดนสาวเอนะคะตำบลสร้างคอมอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีค่ะ เชิญชวนทุกคนนะคะ มาทำบุญร่วมกันค่ะ ทำบุญไม่ต้องอายคนค่ะสร้างกุศลไม่ต้องอายใคร ขอบคุณค่ะ